สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่จับกระแสหุ้นประจำเช้าวันพฤหัสที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันนะคะ ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามสิบหกจุดสองหนึ่ง จุด เพิ่มขึ้น สิบจุดแปดเก้า จุด มูลค่าการซื้อขาย หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบแปดจุดหกศูนย์ ล้านบาท นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ หกร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเก้าจุดแปดศูนย์ ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปขายสุทธิ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่จุดหนึ่งสอง ล้านบาท ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ จุด NASDAQ ลดลง ศูนย์จุดสามหก จุด ส่วน เอส แอนด์ พี ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองสี่ จุด ในขณะที่ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้เปิดตลาดปรับตัวลดลง สี่สิบสี่จุดสี่ห้า จุด ทางด้านราคาน้ำมันนะคะที่ ไนเม็กซ์ ค่ะ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วนดัชนีค่าระวางเรือปรับตัวลดลง เจ็ดสิบสอง จุดมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง จุดค่ะ ตลาดหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ก็ปิดในแดนบวกนะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากยอดคำสั่งซื้อของโรงงานในสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบ สาม เดือนค่ะ ในขณะที่หุ้นกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน หลังจากมีรายงานยอดขายรถยนต์ใหม่ประจำเดือนธันวาคมปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งค่ะ วกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ก็ปิดในแดนบวกเช่นเดียวกันนะคะ ปิดไปบวกไปถึง สิบ จุดค่ะ ก็ระหว่างวันก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกเป็นส่วนใหญ่ ตรงนี้ก็สอดคล้องกันกับตลาดหุ้นภูมิภาคเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดหุ้นไทยน่าจะแกว่งตัวคล้ายๆกับเมื่อวานนั่นก็คือในแดนบวกค่ะ แต่อาจจะไม่แรงมาก เพราะว่ารับรู้ข่าวดีไปแล้วในเรื่องตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐค่ะส่วนปัจจัยในประเทศวันนี้ยังมีลุ้นนะคะจากกองทุน แอล ที เอฟ นะคะ ซึ่งเมื่อมีการไถ่ถอนกองทุนแล้ว มีเงินสดเหลืออยู่บางส่วนอาจจะเห็นการกลับเข้ามาซื้อตุนหุ้นที่มีการจ่ายปันผลดีก็เป็นได้นะคะ วันนี้ค่ะมีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันห้าสิบ จุดถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดค่ะ หมดเวลาแล้วสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะ พบกันใหม่ได้อีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะ สวัสดีค่ะ